เอาละก็กราบสวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาไปเก็บม้าที่ชื่อ Storm Harness ซึ่งมันจะอยู่ในเนื้อเรื่องของลิโป้ แล้วถามว่าลิโป้ปลดล็อกยังไง ก็แค่เล่นก๊กใดก๊กหนึ่งจากสามก๊กให้จบหนึ่งรอบก่อน แล้วก็จะได้ลิโป้มา นี่ไงลิโป้ ซึ่งผมเล่นฝ่ายโจก๊กจบไปละหนึ่งรอบ เล่นให้ดูใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ย เพราะว่าหา save ไม่เจอ แล้วก็แม่นางเตียวชานปลดล็อกออกมาได้อย่างไรก็คือเล่นเนื้อเรื่องของลิโป้จนจบ act หนึ่งก็จะได้แม่นางเตียวชานมาแล้ว แค่นั้นแหละจบ แล้วก็การปลดล็อกไอเทมชิ้นนี้ก็สามารถเล่นในโหมด Easy ได้เลย ไอเทมชิ้นนี้มันจะอยู่ใน act สามของลิโป้นะ act สาม การต่อต้านโจโฉนี่แหละด่านนี้แหละ ดูอาวุธกันก่อนเลย เลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลหก <laughs> ไอเทม ใส่ เพิ่มพลังป้องกันไปแล้วกัน แล้วก็น้องหมวย หกตัวหกคนเอาไปหมดเลย ภารกิจก็คือกำจัดขุนพลของโจโฉให้หมด ซึ่งตัวแรกก็คือโจหยิน โจหยินจะอยู่ตรงนี้ มาถึงแล้วก็ไปจัดการโจหยินก่อนเลย และหลังจากนั้นก็ไปปราบโจผี แต่ก่อนที่จะถึงโจผี สี่หลงจะปรากฏตัวออกมา ซึ่งเราต้องรอเขาก่อนนะ ไม่งั้นไปปราบโจผีก่อนเลยไม่ได้ จากนั้นเราก็เข้าไปในฐานของโจโฉเพื่อไปปราบเตียนอุย จากนั้นก็ไปปราบแฮหัวเอียน แต่ก่อนที่จะไปถึงแฮหัวเอียนจะมีแม่ทัพของศัตรูออกมาหนึ่งคน ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ พอเขาปรากฏตัวออกมา เราก็ปราบเขาซะ แล้วก็ไปจัดการแฮหัวเอียน และตัวสุดท้ายก็คือแฮหัวตุ้น เมื่อแฮหัวตุ้นปรากฏออกมา เราก็ไปจัดการเขาซะ เป็นอันจบ ไอเทมก็จะปรากฏออกมาให้เราไปเก็บ ตามนี้เนาะ งงไหม ถ้าไม่เข้าใจก็ใต้คลิปแล้วกันเนาะ มาแล้ว ไปเลย เฮ้
Ends here.
ไปทางซ้าย
Cao Cao is not called a hero of chaos for nothing.
ไปหา โจหยิน
He will have a plan.
แม่งเอ้ยไม่มีม้า
Please exercise caution.
หา save เก่าไม่เจอเว้ย ไม่รู้เอาเอาไปไว้ไหน วิ่งไป มันจะมีลูกสมุนของโจหยินอยู่ด้วย ปราบซะ อ่า นั่นไงข้างหน้า ถ้าไม่ปราบมัน เดี๋ยวจะเปิดประตูไม่ได้ เอาดิ เพิ่มขอบเขตการโจมตีอ่ะ เอาสิ <laughs> ยาวๆครับ จ่อ เสียบนั่นแหละ ปิ้งไก่ อืม เรียบร้อย ขอดาบด้วยครับ เพิ่มมาหนึ่ง ขวานด้วย โอ้โห ของดี ของดี เอาเว้ย จะได้ขี่ม้ากับเขาสักที <laughs> อ้าวท้าดวลก็ลุยสิครับภาคนี้มีการท้าดวลด้วยแม่งโคตรเท่เลย เฮ้ยเฮ้ยจ้อยโดนตี โอเคตีเข้าเฉย จ้อ เสียบโอ้โหมันกระโดดก่อนอือฮืออือฮือเดียวใจเย็น มาดิ ฮึบปึ๊บโอ้โหมันบล็อกได้หมดเลย สู้ยากนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายเฮ้ยเฮ้ยกูแดงแล้ว มา จิจ้อ ปุ๊บปุ๊บเอาเกมมูโซ นั่นนะเรียบร้อยเรียบร้อยไหม เออมันต้องอย่างนั้นดิจบไม่ <laughs> นี่ขนาด เล่นแค่โหมด easy เนี่ยยังลำบากขนาดนี้ เก๋ครับไปต่อ
I haven't even broken a sweat.
โอ้ยพวกธนูตามล่า แม่งโคตรเกลียดเลยภาคเนี้ย
Who else seeks death?
อุ้ยนั่นไง <laughs> โดนจนได้ เอาเว้ย
We must not fall behind.
ไปจัดการโจผีแต่ก่อนที่จะถึงโจผี สีหลงจะปรากฏตัวมา เดี๋ยวรอ ไปข้างหน้าอีกนิดนึง อ่าจัดการตัวที่อยู่ข้างหน้าก่อนเลย ระหว่างรอ หรือปราบตัวนี้ได้แล้วสีหลงจะปรากฏตัวมาวะ ไม่รู้สิ จ่อ จุ๊บจุ๊บเรียบร้อย ฮะ โอ้โหโดนเสียบ เอามาแล้ว สีหลง มา
Remarkable confidence.
จ่อ เฮ้ยจู มาลงจากหลังม้าเพราะว่าข้าจะใช้ม้าเจ้า โอ้เปาะอยู่เรียบร้อย <laughs> ง่ายๆครับเอื้อสีหลงตาย วาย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  แก เอาเว้ยยึดม้ามัน เฮ้ยมันฟันไม่โดนเว้ย <laughs> บอดแม่งโคตรโหดอะกระโดดฟันเรา มาโจผี
There may be more ambush parties. We should search the area.
อยู่ข้างหน้านี่แหละ เฮ้ยมาเลย ลูกชายคนที่สองของโจโฉใช่ไหมโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอดแม่งโคตรเก่งอ่ะ เอ้ย ลงมาจากหลังม้าเออโดนตี โอ้โห ห้าสิบตัวแรก
Amazing.
จ่อปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไม่ตายตายซุ่ม แกโอ้ยได้โลมาสอง เอาละคราวนี้จะขึ้นม้าได้ไหม
Fall behind.
โอเคขึ้นได้ <laughs> นึกว่าพวกจะกระโดด กระโดดฟันซะแล้ว เอาละ ต่อไปก็ไปที่ป้อมของโจโฉ เข้าไปข้างในเพื่อปราบโจหยินเฮ้ยไม่ใช่โจหยินนี่ใครวะสีหลงเออสีหลงใช่ที่ไหน ไอ้นั่นเตียนอุยโอ้โหแม่งเอ้ย มา โอ้อะชึบชึบเอาดิกวาดแหมลิโป้แม่งโคตรโกงอ่ะ ฮึบ เรียบร้อยโอ้ยโดนตีโดนตี ประตูจงเปิด เอายังไม่เปิดอีก โอเค เลยฮ่าฮ่า
Say your prayers.
โจ เอาเต้ฮือฮือโดนตอด มา จ่อฮึบฮึบ ฮึบ มาเฮ้ยโดนมันจับเอ้ย อือหือ เอาประตูปิดเอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ยอ๋อโอ้โหขอบคุณครับมันโถสองลูก เฮ้ยเฮ้ยหมูโซแม่งเลยอะไรนักหนา บึ้ม จึ๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ แม่ จ้อ ฮึบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออหือแม่งเอ้ยโดน จ้อฮือเรียบร้อยจ้า เอ๊ะ เรียบร้อย มาเปิดประตูให้ข้าบัดเดี๋ยวนี้ข้าจะออกไปข้างนอก โจ้เรียบร้อย เย้ อาแจกัน โอ้ยโดนธนู ไปแล้วขึ้นมา ได้เว้ย ไปเว้ยแห่หัวเอียน แต่มันจะมีแม่ทัพโผล่มาหนึ่งคนเราต้องจัดการมันซะ อะไรเว้ย นี่ ต้องอาศัยรักม้าจากศัตรูอะ มาแล้วออกมายัง มันจะโผล่มาตรงนี้แหละ อาโผล่มาแล้วมาเลย
They've spotted us.
โชชาชึบชึบโอ้โหเนี่ยอือหือ
They have foiled our ambush.
แม่งเอ้ยระบบล็อกเป้าอัตโนมัติ <laughs> เออแล้วมันไปไหนนะเฮ้ยมานี่ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะมันจะล่อเราเข้าไปฐานของโจโฉอ่ะใช่เลยอย่างเงี้ยทรงเนี้ย โอเค โดน โอ้นั่นแหละจะหนีไปไหน มา เฮ้ย เอาได้ไอเทมเว้ย โอเคไปที่ม้าต่อ วิ่งมาสักไกลเลย ดีนะลิโป้วิ่งเร็วอยู่ นั่นไงม้าอยู่ข้างหน้า <laughs> ไม่ใช่ม้าเราซะด้วยชิงม้า เอาแล้วนะแห่หัวเอียน มาเลยท้าดวลไหม ไม่ท้าว่ะทำไมถึงไม่ท้า มา จุ๊บจุ๊บ จ่อ มุโซ เฮือ โอ้ยโดนอ่ะอ่ะ เฮ้ยตีแรงตีแรงจังนะมึงเฮือ จั่วหัวฮึบฮึบฮึบมูโซ เรียบร้อยจ้า จบ เอาละเหลือแหงหัวตุ้นมันอยู่ข้างบนนี่แหละ เออเฮ้อเออเฮ้อเนี่ยขึ้นปุ๊บโดนตีปั๊บ หายละ
We must not fall behind.
โอ้ยต้องรอประตูเปิดอีกแล้วเนี่ย โอเครอก็รอ นั่นแหละแหงหัวตุ้มอยู่ข้างนอกนั่นแหละ ตีได้ป่าวะ เอาตีโดนเฉยโอ้ยแต่ก็โดนธนู เดี๋ยว ค่อยๆตีไปรอเวลา เฮ้ยจ่อฮึบฮึบ เนี่ย ระบบล็อกเป้าอัตโนอัตโนมัติแม่งโคตรห่วยเลยไอ้ห่า จะเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาก็ไม่ได้ <laughs> นี่แหละข้อเสียของภาคนี้ที่เหลือดีหมด จ่อ เฮ้ย เอ้ยประตูไม่เปิดทีวะ เออประตูเปิดช้าเนาะรอบเนี้ย เออเปิดสักที มาข้ากำลังจะไปหาเจ้าเอ้ยมาเอ้ามาเลยท้าดวล จัดไปสิครับ โอ้โหแม่งเอ้ยออร่าเต็มตัวเฮ้ยเอาเฮ้ย ไอ้ไอ้ ไอ้ไม่ได้ซ้อมเว้ย ไม่ <laughs> รู้เขาสู้กันจริงโอ้ย ผมไม่รู้ไงว่าเขาสู้กันยังไง เอ๊ะโหเข้าแค่เนี้ย เฮ้ยจุ๊บปั๊บชึบเฮ้ย โดนโอ้โหแม่งหลบ เฮ้ย เฮ้ยอืออ่าไม่โดนไม่โดน ไม่โดนแพรรี่ไว้เมื่อกี้ เย้ เสร็จ เสียบ จ่อฮ่าฮ่า เฮ้ยอีกนิดหนึ่งโจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย โอ้โหโดนสวน อะไรวะอือเวลาจะหมดเฮ้ยไอเวนไอ้โอ้โหอะไรของมันเนี่ยเอ้ย เออนั่นน่ะเรียบร้อย <laughs> เสมอเฉย มาเว้ยไม่เป็นไร โอ้โหมันอยู่ตั้งไกล <laughs> มันอยู่ตั้งไกลเลยแล้วล่ะ หาดวลได้อะ มาโอ้ลวงจากหลังม้าเอ้าก็โดนเหมือนกัน เอ๊ะ เอา ไอ้นักรบตาเดียวโอ้โหแล้วมันเตะไปไหนล่ะลิโป้โอ้โหแม่งเอ้ย ระบบล็อกเป้า เอาไปแตะหอบแตะจนได้อะ <laughs> เอาบล็อก เอ๊ะ เฮ้ยจ่อ โอ้ยใจกันใจกันใจกันเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหายฮ่าฮ่า อืมข้างหลัง <laughs> ข้างหลังมันบล็อกไม่ได้ จ่อฮึบ เฮ้ยไม่โดน เอ๊ะเข้าอยู่เข้าอยู่ โอ้ถึกถึกมันถึก บล็อกอีก ไหลหลังได้ไหมได้เฮ้ เอาไปอีก มูโซ โฮชาชึกตึม โอ้ลดนิดเดียวเอง อะไรอะไรทำอะไร ไอ้ จอเรียบร้อยโอเคไอเทมปรากฏออกมาแล้ว เดี๋ยวลาไปเก็บกันสักที อยู่ในฐานโจโฉเลยอยู่ตรงโจโฉซะด้วย <laughs> ไปเว้ย เอื้อแห่หัวตุ้นเรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนูตามล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย จอฮึบ ไม่ได้ไม่ได้ มันมาตอนไหนกันวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เฮ้ย ย่อเรียบร้อยไป โอ้โหกลุ่มใหญ่ <laughs> จะขึ้นมาได้ไหมเนี่ยฮัลโหล ฮึเอารอดเฉย <laughs> ไปเว้ยโอ้คาได้ตั้งสองร้อยยี่สิบเอ็ดตัวเนี่ย จัดว่าไม่เร็ว มา ไปเก็บของแล้วก็ปราบโจโฉจบ เออมัน ตัวทำไมมันแข็งจังว่าเวลาขึ้นม้าเนี่ย สังเกตไหมสังเกตไหม ผมก็สังเกตมาหลายรอบแล้ว เคยพูดเคยพูดไปหรือยังก็ไม่รู้ อ่าประตูเปิดอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยไปเก็บไอเทมก่อนโว้ย อยู่ไกลอ่ะนั่นไง หลังไม้สีแดงๆ โจโฉอย่าพึ่ง เฮือ เฮ้ยจ่อโอ้ อะไรของพวกมึงเนี่ย จ่อฮ่าไอ้เจ๊ได้มาแล้ว โอ้โหต่อไปก็ไอ้โจโฉ เฮ้ยจึ๊บโดนไหมวะโอ้มันบล็อกนี่หว่า เอ๊ะไอ้เข้าแล้วฮึบเฮือ โอ้โหมันหลบ โดน บึ้ม เฮ้ยเฮ้ย แจกกันเว้ย เฮ้ยจ่อฮึบปึ๊บ เรียบร้อยโว้ยเออผ่านแล้ว โจโฉเรียบร้อย อ๋อ นี่มีฉากจบเท่ๆให้ดูด้วย หลังจากภาคหกไปก็ไม่มีแล้ว มาเลย เริ่มจะปราบโจหยิน แล้วก็ปราบซีหลงแล้วก็ไปโจผี แล้วก็ไปเตียนอุย ตามนี้ <laughs> โอ้ยแม่งกว่าจะจบก็ วนรอบฐานเอ้ยวนรอบฉากหนึ่งรอบเลยนะ <laughs> อ่านี่ได้มาแล้วนะครับกับม้าที่มีชื่อว่า Storm Harness แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโบเย่